วันนี้นะคะเอกจะพามารู้จักกับเจ้า Deepal E07 SUV กระบะไฟฟ้าอเนกประสงค์ แรงเท่ดุดันไม่ซ้ำใครทริปนี้เราจะไปเที่ยวกันที่จันทบุรี feel ออกทริปตั้งแคมป์กันค่ะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้เดินทางไม่ต้องพักโรงแรมกันเลยนะคะ นอนกันในรถได้เลยค่ะ เราจะบรรทุกของเต็มคันรถกันแบบนี้เลย และเราจะใช้ไฟฟ้าจากรถคันนี้ แล้วมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงจะร่วงหรือจะรอด และปิดท้ายจะพาไปชมกับสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรี บรรยากาศดีผู้คนน่ารักวิวสวยงามมากๆเลยค่ะ Deepal E07 SUV กระบะอเนกประสงค์ พื้นที่ท้ายกระบะแบบอัตโนมัติเปิดปิดได้ รองรับน้ำหนักได้ถึง 600 กิโล และด้านท้ายนะคะ ก็สามารถรองรับได้ถึง 300 กิโลค่ะ จะใช้งานลุยหรือบรรทุกก็ทำได้จริง นี่ยังไม่รวมกับที่เก็บของตรงฝากระโปรงหน้านะคะ จุกันได้เยอะๆเลยถึง 131 ลิตรเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้นะคะภายในกว้างขวางนะคะ และสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยค่ะ และก็ที่เก็บของสำหรับเดินทางนี่จุใจกันเลยค่ะ ทั้งภายในภายนอกฝากระโปรงหน้าและฝาท้ายค่ะ ขับขี่สะดวกสบาย ผู้หญิงก็ขับได้ ผู้ชายก็ขับดีนะคะ วันนี้นะคะเอกจะพาทุกคนไปตั้งแคมป์กัน เริ่มออกเดินทางจากโชว์รูมเรามีแบตเตอรี่กันที่ 97%ท้ายคลิปจะมาสรุปราคาและระยะทางเวลาทั้งหมดในการชาร์จให้ทุกคนทราบกันด้วยค่ะ ออกเดินทางกันเลย บรรยากาศวันนี้ก็หมองหม่นเจอฝนตลอดทางแต่เจ้า E07 คันนี้ไม่มีปัญหาในการลุยฝนเลยค่ะ ลุยน้ำได้อย่างสบายไม่มีรื่น ตอนนี้เราเดินทางกันมาครึ่งทางแล้ว ขอแวะชาร์จกันหน่อย ก็จะทำได้ผ่านแอปแบบนี้เลยใช้งานง่ายสะดวกมากๆกำลังชาร์จรองรับ AC ที่ 6.6 กิโลวัตต์ และ DC ที่สูงสุด 240 กิโลวัตต์ ตอนนี้เราชาร์จกันอยู่ที่ประมาณ 120 กิโลวัตต์นะคะ ใช้เวลาไปเพียง 29 นาที ได้แบตเตอรี่มาถึง 45%เลยค่ะ พอเต็มแล้วก็ออกเดินทางกันต่อได้เลยค่ะ ไปตั้งแคมปิ้งกันเลย ก่อนไปนะคะ ก็มาแวะซื้อของกันที่ตลาดสดซะหน่อยค่ะ เดี๋ยวเอาไปปิ้งย่างระหว่างแคมปิ้งนะคะกุ้งหมึกสดมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือมาแวะกันที่ตลาดเจริญสุขจันทบุรีนะคะ ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วค่ะ เรามาเตรียมตั้งแคมป์กันเลยนะคะ เอกจะโชว์ให้ทุกท่านเห็นกันเลยค่ะว่ารถไฟฟ้า Deepal E07 เนี่ยมันเจ๋งแค่ไหน มาถึงก็มากางโต๊ะเตรียมกันเลย ก่อไฟตั้งสายไฟติดตั้งไฟเรียบร้อยเสียบปลั๊กจากตัวรถแบบนี้ได้เลย หุงข้าวก่อนนะคะ ตั้งเตาหมูกระทะหรือชาบูก็ไม่มีปัญหา เพราะระบบจ่ายไฟ V2L ของ E07 สามารถจ่ายไฟได้เหลือๆเลยค่ะ และค่ำคืนนี้อีกยาวไกลนะคะ นี่เลยค่ะ สนุกสนุกกันนะคะ ด้วยโหมดจัดแสดงแสงสีเสียง เต้นกันดึบดับดึบดับนะคะ ไฟหน้ากระพริบกระพริบแหมยังกะอยู่เธคในป่าเลยค่ะ สนุกสนานกันเลยนะคะ บรรยากาศตอนนี้ดีมาก โชคดีมากที่ฝนไม่ตกหลังจากที่เราอิ่มกันแล้ว เอกก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ แต่ออกแคมป์แบบนี้ทั้งทีจะนอนแบบธรรมดาคงไม่ได้ เอกจะนอนในรถคันนี้กันเลยค่ะ โดยเราจะเลือกนอนด้านหน้า ก็เพียงแค่ถอดพนักพิงออกแบบนี้ และกดปุ่มเพียงแค่นี้เบาะก็จะถูกปรับขึ้นอัตโนมัติเลยนะคะ แต่เท่านี้ยังไม่หมดแบบนี้จะกอดกันไม่ได้ ใครที่อยากจะนอนกอดกันกับคุณแฟน ก็ทำตามด้านหลังนี้ได้เลยค่ะ เพียงแค่พับเบาะลงแล้วกดโหมดตั้งแคมป์ก็สามารถเข้าไปนอนแบบนี้กันได้เลยนะคะ สบายสบายแอร์ฉ่ำๆมีเพียงผ้าห่มกับหมอนก็เพียงพอแล้วค่ะ แต่ถ้ามีคนคู่ใจไปนอนด้วยผ้าห่มก็ไม่จำเป็นนะคะ แล้วจะบอกให้นะคะว่าไม่ต้องกังวลค่ะว่าแบตจะหมดใช้เวลาเพียงชั่วโมงละ 1% เท่านั้น ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ Good night ค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาพายุเข้าที่พักไฟดับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ เป่าผมแล้วก็รีดผ้ากันผ่านรถคันนี้เลยค่ะ
เมื่อคอนเทนต์วิ่งเข้าหาเรา วันนี้ <laughs> เรามาพักกันที่จันทบุรีแล้ว ไฟดับนะคะ เห็นเขาบอกว่าไฟ
พายุเข้า
พายุเข้าแล้วก็ต้นไม้เนี่ยมันทับเสาไฟฟ้าทำให้ไฟดับก็ไม่สามารถใช้ได้นะคะ เราด้วยความที่ชอบใส่เสื้อผ้าที่ต้องเรียบ เรามีเตารีดมาแล้วเรามีรถค่ะ ที่สามารถชาร์จ เชื่อมไฟนะคะ เป็นตัวปลั๊กแบบนี้นะคะ เราก็ต่อได้เลยนี่ ต่อให้ไฟดับก็ไม่ใช่ปัญหาของเรานะคะ
ไฟดับ ไดผม ไม่ใช่ผู้ประสบภัย สำหรับรถคันนี้นะคะ สิ่งที่เอ๋ชื่นชอบมากๆเลยนะคะสำหรับสายช้อปปิ้งนะคะหรือสายทำงานนะคะ ท้ายกระบะตัวนี้เวลาเปิดออกมาเนี่ยถ้าเราขนสัมภาระที่มันมีกลิ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะคะ อาหารทะเลนะคะ อาหารปิ้งย่างที่มันมีกลิ่นนะคะ ถ้า SUV ทั่วไปเนี่ยกลิ่นก็จะเข้ามาในรถใช่ไหมคะแต่ว่าตัวนี้นะคะ สามารถวางไว้ด้านท้ายนะคะกลิ่นก็จะไม่เข้ามาภายในตัวห้องผู้โดยสารเหตุผลเพราะว่ามีกระจกกั้นกลางด้วยนะคะ หรือใครเอาไปขนคนงานนะคะ ที่เขาไปทำงานเหงื่อออกเยอะๆเยอะๆนะคะ ท้ายเนี่ยขนคนงานถ้าสมมุติว่าน้ำหนัก 60 กิโลเนี่ยขนคนงานได้ถึง 10 คนนะคะ ไม่มีกลิ่นเข้ามาในห้องผู้โดยสารด้วยค่ะ ขากลับนี้เอจะพาทุกคนแวะไปชมบรรยากาศทะเลจันทบุรีกันนะคะ เราอยู่กันที่เนินนางพญาถนนเส้นนี้สวยมากๆเลย มาจันทบุรีทุกครั้งต้องมาที่นี่เรียบริมทะเลควบคู่กับความโดดเด่นของ E07 หล่อมาก มีแต่คนมองนะคะ ขากลับเราจะแวะชาร์จแบตกันอีกรอบจนกว่าจะถึงโชว์รูม เรียกได้ว่าเราใช้แบตกันอย่างเต็มที่ทั้งนอนตั้งแคมป์และเดินทางรวมระยะทาง 500 กว่ากิโล แต่สำหรับทริปนี้เราใช้เวลาชาร์จแบตไปประมาณ 1 ชั่วโมง ในราคาไม่ถึง 600 บาททั้งไปและกลับคุณว่าประหยัดไหมคะสำหรับ Deepal E07 SUV กระบะอเนกประสงค์นี้จะมาด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะคะ จะเป็นรุ่น 2WD ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,599,000 บาท และเป็นตัว All Wheel Drive นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,990,000 บาท และสิทธิพิเศษตอนนี้นะคะ 500 คันแรกที่จับจองกันนะคะ เราจะแถมจักรยานไฟฟ้ามูลค่า 42,900 บาท และโดรนมูลค่า 16,900 บาท และก็คูปองโลตัสด้วยค่ะ มูลค่ารวมอยู่ที่ 60,000 บาท และ double ด้วย Deepal Premium Care มูลค่ารวม 250,000 บาทเลยนะคะ มีประกันภัยชั้น 1 1 ปีพร้อมพรบ ฟิล์ม Home Charger พร้อมบริการติดตั้ง ฟรีสายชาร์จเคลื่อนที่ รับประกันตัวรถ 5 ปีหรือ 120,000 กิโลแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน รับประกันแบตเตอรี่ 8 ปีหรือ 160,000 กิโลแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด 24 ชั่วโมง นานถึง 8 ปีเลยค่ะ ฟรีบำรุงรักษา 6 ปีหรือ 6 ครั้ง และข้อเสนอดอกเบี้ยพิเศษ 1.88% เมื่อดาวน์ 25% ผ่อน 48 เดือน หรือต้องการดาวน์น้อยกว่านี้นะคะ หรือผ่อนยาวกว่านี้ก็ทักกันเข้ามาได้ค่ะสำหรับรุ่น 2WD ชาร์จเต็มถังวิ่งได้ถึง 640 กิโลเมตร 0 ถึง 100 ภายในเวลาเพียง 6.7 วินาที 342 แรงม้า ความเร็วสูงสุด 201 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และถ้าเป็นรุ่น All Wheel Drive นะคะ ก็ชาร์จเต็มถังก็จะวิ่งได้อยู่ที่ 590 กิโลเมตรนะคะ และก็แรงม้าจะอยู่ที่ 598 แรงม้า 0 ถึง 100 ภายในเวลาเพียง 3.96 วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บอกเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ body เห็นแบบนี้นะคะ หลายคนอาจจะมองว่า เอ้ยทำไมมันยาวมันใหญ่จัง แต่ว่าวงเลี้ยวแคบมากนะคะ วงเลี้ยวเพียงแค่ 6.15 เมตรเท่านั้นนะคะ ถ้าเทียบกับ Honda Accord เนี่ย Accord ก็จะอยู่ที่ 5.9 นะคะ ตัวนี้ก็ใกล้เคียงกับรถเก๋งกันเลยค่ะ ถ้าพวกรถออฟโรดนะคะ ยกตัวอย่างถ้าเป็น Cayenne เนี่ยวงเลี้ยวก็จะอยู่ที่ 6.5 นะคะ ถือว่าคันนี้วงเลี้ยวแคบมากใกล้เคียงกับรถเก๋งกันเลยค่ะ ภายในก็ล้ำสุดๆ เบาะปรับได้ 8 ทิศทางพร้อมระบายอากาศหน้าจอขนาด 15.4 นิ้วหมุนตามตำแหน่งผู้ขับได้อัตโนมัติ เสียงรอบทิศทางลำโพง 18 จุด และยังมีลำโพงภายนอก ล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วพร้อมฝาครอบและราวหลังคา เสริมความเท่ เรียกได้ว่าฟังก์ชันให้มาแบบไม่มีกั๊กกันเลยค่ะ feeling การขับขี่ บอกได้เลยว่าขับสนุกช่วงล่างนิ่ม เจอหลุมเจอบ่อก็สบายแทบไม่รู้สึกเลยด้วยระบบที่หาได้ยากในรถยนต์ ราคาประมาณนี้กับช่วงล่างถุงลม Air Suspension ที่ช่วยให้การขับขี่เหมาะสมกับถนนแต่ละประเภทมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับ Deepal E07 คันนี้ใครที่อยากมาสัมผัสด้วยตัวเองพี่น้องชาวจันทบุรีเตรียมตัวพบกับกิจการ AEY EV on Tour กันได้ที่เซ็นทรัลจันทบุรีมาพบกับตัวเป็นๆกันได้เลยนะคะ ซึ่งในงานนะคะ เราจะจัดกันวันที่ 23 ถึง 29 มิถุนายนนี้ ชั้น G หน้าร้าน Converse มาพบกันได้เลยค่ะสำหรับใครที่อยู่กรุงเทพก็มาพบกันได้ที่โชว์รูม Deepal AEY EV สาขามีนบุรี โชว์รูมตั้งอยู่ที่รามอินทรากม 14 ใกล้แยกมีนบุรี แล้วพบกันนะคะ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ 02-587-4666 086-668-1999 add LINE @deepalbya.